สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมแม็กซ์นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Ford Auto Gallery พระประแดงนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวรถรุ่น Ford Everest Wildtrak นะครับ ตัวนี้ติดตั้งชุดแต่ง Victor นะครับ แล้วก็ทำสีและเป็นสีสติ๊กเกอร์ของเป็นสีเดียวกับสีเทาแลมโบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จัดโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างนะครับ ลูกค้าเขาแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับ เดี๋ยวพามารับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆคันด้วยนะครับ ว่าแต่ง Victor ชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาที่ 1,922,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมชุดแต่งนะครับนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมกันเลยนะครับ ครับตัวนี้เป็นตัว Ford Everest นะครับ เป็นตัวรุ่น Wildtrak นะครับ ก็คือเป็นตัวรุ่นสูงสุดเลย เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะครับ เป็นแบบ Part Time to Full Time นะครับ ตัวนี้ราคาที่ 1,922,000 บาทนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ เป็น Bi-turbo นะครับ แล้วก็มีระบบออปชั่นครบเลยนะครับ ทั้งระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ ว่ารอบๆคันนั้นแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่ครับกุญแจ Mobilizer นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจที่ได้กับรถรุ่นนี้แล้วนะครับ กุญแจที่ดีที่สุดนะครับ ใน Ford Raptor ก็ใช้กุญแจแบบนี้นะครับ กุญแจนี้จะเป็นกุญแจที่ดีที่สุดเลยนะครับสำหรับ Ford นะครับ เป็นกุญแจ Mobilizer นะครับ สามารถใช้เป็นสัญญาณเป็น wireless นะครับ เมื่อเราอยู่นอกรถนะครับ เราสามารถ เปิดรถได้เลย ไม่ต้องไปสอดเป็น smart keyless แล้วนะครับ ก็เพียงกดปุ่มปลดล็อกนะครับ หรือเข้าไปใกล้ๆรถก็สามารถ ปลดล็อกได้นะครับนี่อันนี้ล็อกรถแล้วนะครับ เราสามารถ touch screen แบบง่าย ๆ เลยนี่เริ่มจากกุญแจเลย อันนี้ปลดล็อกแล้ว เพียงจะล็อกแล้วก็ ปิดแค่นี้ครับ นี่กุญแจ Mobilizer นะครับ ตัวนี้ ได้เฉพาะรุ่น DBL Sport ขึ้นมานะครับ จะเป็นกุญแจชนิดนี้หมดเลย นี่นะครับ ตัวนี้เป็น Everest Wildtrak ตัวท็อปสุดเลยนะครับ มีคานหลังคาแบบยกสูงด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตระกูล Wildtrak นะครับคานหลังคาตัวนี้wrap สีดำด้วยนะครับนี่ เป็นคันหลังคายกสูงของ Wildtrak นี้จะรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ150 กิโลกรัมเลย สามารถใส่พวก รถจักรยานบรรทุกสัมภาระนะครับกางเต็นท์ได้หมดเลยนะครับ ถัดลงมานะครับ ตัวนี้ ก็จะมีเรดาร์ด้วยนะครับเรดาร์ตรงกลางนี้นะครับ จะ ทำงานอ่านพวกเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ พวก คนที่อยู่ข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ พวกเสาพวกต้นไม้สิ่งของนะครับเรดาร์อันนี้จะทำงาน อ่านด้านหน้าให้ถึง 750 เมตรเลยนะครับ ก็ ปลอดภัยนะครับสำหรับระบบ Adaptive Cruise Control ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านบนมีหลังคา moonroof ให้ด้วยนะครับ ในรุ่น Wildtrak อย่างนี้จะได้ ในรุ่น Ford Everest Titanium นะครับ ในรุ่นตัว Titanium 4x4 ขึ้นไปนะครับ จะได้ตัว หลังคาแบบ moonroof มานะครับ อันนี้ก็ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฟิล์มของ Solar Guard นะครับ ฟิล์มชนิดพิเศษลูกค้าเลือกเองนะครับ เป็นฟิล์มด้านหน้าก็ 60 เลยครับ ด้านข้างก็ 60 ดำหมดเลยนะครับ ฟิล์มแบบนี้ แต่ข้างในมองออกมาสว่างมากนะครับ ก็โอเคนะครับตัวนี้ฟิล์มก็หรูด้วยนะครับ ใช้งานได้ดีเลย เวลาอยู่ กลางวันนี่มันก็จะไม่ร้อนนะครับ แล้วก็กลางคืนก็ให้ความสว่างด้วยนะ ก็เป็นฟิล์มที่ต้อง แนะนำนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางฟิล์มนี้นะครับ ข้างหน้า 60 นี่ก็มืดเลยนะเนี่ยแต่ฟิล์มวันนี้นี่สว่างนะครับเนี่ย บางท่านนี่5 โมงแล้วไปเกือบ ทุ่มหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ สกู๊ปไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็น ฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นตัว แบบรูปทรงสปอร์ตเหมือนกันเลยนะครับ เป็น feel เดียวกันหมดเลยนะฟอร์ดแล้วก็ ด้านบนมีอะคริลิกคำว่า Wildtrak ด้วยนะครับ อันนี้ได้จากโรงงานนะครับ เป็นอะคริลิกที่ สีดำนะครับ อันนี้ไม่ซีดนะครับ ตัวนี้ทนทานแน่นอนนะครับ แล้วก็ระบบปัดน้ำฝนเป็นเกียร์เป็นออโต้นะครับ ตัวนี้ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ มี ฉีดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็ลงมา ก็จะมีกล้องด้านหน้าด้วยนะ กล้องวิว 360 นะครับ ตรงนี้ เป็นกล้องที่ช่วยมองในมุมสูงนะ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าช่วยให้เรามองเวลาเราเปิดกล้องโหมดวิว 360 แต่มันไม่ใช่กล้องบันทึกนะครับ มันเป็นกล้องแบบเรียลไทม์นะครับ ก็เป็นกล้องที่ใช้บางช่วงเวลา ต้องติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มนะ มันต้องตัวนี้ยังไม่มีกล้องบันทึกหน้านะครับ ตัวนี้ไม่สามารถบันทึกหน้าได้ แล้วก็มาที่ทีเด็ดของเขานะครับ ตัวเดิมจากโรงงานมาก็จะมีไฟ Matrix LED นะครับ ไฟ Matrix LED นี้นะครับ เป็นไฟที่เป็นไฟอัจฉริยะมากๆเลย แล้วก็เป็นไฟของตัวท็อปนะครับ ในรุ่นท็อปจะใส่ไฟแบบนี้ทุกรุ่นนะครับ ไฟนี้มีโปรเจคเตอร์ด้านใน 2 ลูกนะครับ เป็นลูกแก้ว ไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้านในที่เป็น LED สีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในมุมอับด้วยนะครับ มุมองศาของไฟเลี้ยวอันนี้ไฟในมุมอับเนี่ย มันจะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ มันจะส่องประมาณ 45 องศา ก็ สว่างมากๆเลยนะเกือบแบบตั้งฉากเลยนะครับ จะเห็นด้านข้างก่อนเลยนะครับ ไฟนี้เมื่อเราเลี้ยวนะมันจะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็หลอดแก้วด้านในนะครับ สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็มันจะสแกนด้วยนะครับเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยมันจะชูขึ้นชูลงนะ แล้วก็ปรับซ้ายขวานะครับ เป็นการสแกนการใช้งานนะครับทำงานคู่กันกับเรดาร์ด้านบนนั่นเองนะครับ ที่จะช่วยอ่านเซ็นเซอร์ แล้วก็จะสั่งให้ระบบไฟเนี้ยมันปฏิบัติงานอัตโนมัติอย่างไรนะครับ เมื่อมีรถอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันจะ drop ไฟลงนะ แล้วก็มันสามารถกระจายออกข้างได้ด้วยเพื่อไม่ให้แยงตาคันข้างหน้านะครับ ก็เป็นไฟที่นวัตกรรมใหม่นะ แล้วก็โอเคเลยนะครับสำหรับรถยกสูงนะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับนี่ เดิมจากโรงงานก็จะมีไฟตัดหมอกมาอีกนะครับ ไฟตัดหมอกอันนี้ก็เป็นลูกแก้วด้านในนะครับ เป็นหลอด LED เลี้ยวตามพวงมาลัยเช่นกันนะครับ เวลาเปิดใช้นี่เปิดหมุนพวงมาลัยขวามันก็โชว์ขวานะ หมุนซ้ายก็โชว์ซ้าย เป็นหลอด LED ด้านในสีขาวนะครับ ให้แสงสว่างแบบสีขาวเลยนี่ แล้วก็กล่องเซ็นเซอร์ด้านหน้าอยู่ตรงบริเวณอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็ เป็นตัวช่วยกับเรดาร์ด้านหน้าเช่นกัน เมื่อเรดาร์ด้านหน้ามองไม่เห็นนะครับนี่ด้านบนนะครับ มันจะช่วยตัวนี้จะช่วยอ่านสำรองมานะครับ ก็จะมีจุดเซ็นเซอร์เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับนี่ ตรงบริเวณชุดแต่งเลยนะครับ ชุดแต่งวิกเตอร์นี่เขาก็ทำมาแบบเว้ามาให้นะครับ พวกเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ก็จะ ไม่ชนนะ บางทีอาจจะติดก็ต้องทำให้ดีนะครับก็ขยายรูต้องดูให้ดีนะครับ บางทีติดไป เวลาเลี้ยวลูกค้าจะมีปัญหานะครับ ว่ามันจะติดนะครับ แต่ว่าทางเราแก้ให้แน่นอนครับ แล้วก็พวกนี้มันเป็นปัญหาที่แก้ไขไปหมดแล้วแหละ ครับ มันเคยมีปัญหาสมัยใหม่ๆนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ อันนี้ชุดแต่งเราจัดให้นะครับ แล้วก็เรามีประสบการณ์ในการทำงาน ที่เหลือๆเลยนะครับ เพราะว่าช่างเรานี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นคำว่าวิกเตอร์นะครับกันชนหน้าที่แต่งเข้าไปนะครับ ก็ สวยด้วยนะ เวลาขับนี่หล่อๆเลยนะครับ มีห่วงลากจูงมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ ด้านล่าง2จุดนะครับ คันนี้เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ล้อแต่งนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะ ก็ใส่ wrap สติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้วใส่ชุดแต่งรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเหลือใส่ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ระบบ bi-turbo นะ แรงม้า 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ เป็นเกียร์แบบ 10 speed นะครับ เป็นเกียร์ e-shifter ด้วย ก็จัดว่าเป็น Everest Titanium ผสมดีไซน์ของ Wildtrak เข้าไปนะครับ ก็ match มากเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะ รุ่นนี้ก็คือแบบ สุดของ Everest แล้วนะครับ แต่ยังมีอีกสุดกว่านี้อีกนะครับ สุดกว่านี้ก็จะอยู่ด้านข้างเรานี่เองนะครับ เป็น ตัว Everest Platinum นะครับ ตัวนี้จะสุดกว่านะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่2ล้าน ขึ้นไปแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะได้สุดเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาดูที่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นตัว Wildtrak นะครับ เดี๋ยวคันข้างหลังเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างก็จะให้ feel แบบนี้เลยนะ เวลามองจากด้านนอกนะ ฟิล์มที่ติดเพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ยังเปิดไม่ได้นะ ก็ จะให้ความมืดแบบนี้เลย มืดแบบ feel แบบ VIP เลยนะครับ แล้วก็คานหลังคาแบบยกสูงก็เด่นด้วยเช่นกันนะ เวลาขึ้นไปยืนหรือไปโหนเนี่ยขึ้นได้นะครับ หยิบของเนี่ยโหนราวหลังคาแบบนี้สะดวกมากเลยนะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับ ที่ตรงประตูนะจะมีอะคริลิกคำว่า Wildtrak นะครับนี่ สีดำมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ บันไดขึ้นข้างรถนะครับ เป็นตัวท็อปเหมือนกัน ก็จะเป็นสี พลาสติกด้านบนสีดำแล้วก็จะมีตัวอลูมิเนียมด้านล่างนะผสมกัน ด้านล่างก็เป็นอลูมิเนียมเลยนะครับ ล้อเดิมจากโรงงานมานะครับ ตัวนี้ให้ล้อขนาด 20 มานะครับ นี่ ล้อขนาด 20 นี้ก็สวยเลยเป็นล้อเอกลักษณ์รุ่น Wildtrak เลยนะ ล้อแบบนี้ก็ เดิมก็สวยอยู่แล้วนะครับนี่ ล้อขนาด 20 เป็นเหล็กอลลอยอย่างดีเลยนะครับนี่ เป็นยาง AT นะครับ ของ Goodyear นะให้มาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นยาง HT เลยนะครับ ขนาดยางครับ 255 นะครับ ทับ 55 R 20นะ เป็นยางทางดำนะครับ ก็เงียบด้วยนะเวลาขับ คิ้วกันสาดไม่ได้ติดตั้งนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวใส่ล้ออย่างเดียว อะคริลิกคำว่าเทอร์โบยังอยู่นะครับนี่ยังมีใบเทอร์โบอยู่นะเพราะว่าเป็นตัว 2023 นะก็จะมีระบบ ที่ยังเป็นตัวยูโร 4ยังไม่ต้องเติมน้ำมัน AdBlue นะครับตัวนี้ก็ พิเศษเลยนะครับเหลืออยู่คันเดียวแล้วก็หมดแล้วนะครับ นี่ด้านข้างหูกระจกพับเปิดปิดไฟฟ้านะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็ มี หลอด LED เป็นหลอดไฟเลี้ยวด้านในหลอด LED เป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองด้านในนะครับ แล้วก็มีกล้องวิว 360 นะอยู่ที่กล้องทำงานคู่กับกล้องหน้านะอันนี้ก็ส่องด้านข้างนะครับมีไฟ zone lighting ให้ด้วยนะครับไฟนี้ก็จะเปิดเวลาเราอยู่ใกล้รถเวลาเนี่ยเปิดประตูมันจะโชว์นะครับนี่ นะครับมันจะติดแบบนี้นะครับไฟอันนี้ ก็โอเลย เมื่อกี้รถก็ล็อกอยู่นะ มันสามารถปลดล็อกด้วยการสอดมือเข้าไปทีเดียวนะครับ ก็ feel ด้านข้างก็สวยเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้โหลดอะไรนะ แล้วก็ดำๆตรงคิ้วซุ้มล้อนั้นก็เป็นตัวอะคริลิกนะครับที่ไม่ใช่อะคริลิกนะเป็นตัวชุดแต่งวิกเตอร์ ที่ประกบเข้าไปนะครับเป็นสีดำนะแบบนี้แบบเรียบ มันจะมีแบบใหญ่ด้วยนะครับแต่อันนี้มันจะเป็นแบบเรียบมันก็จะเป็น feel แบบท่านลูกค้าที่แต่งล้อแบบไม่ล้นนะมันก็จะเป็น feel นี้ มันสามารถเก็บได้นะครับล้อขนาด20นะ 255/65 นะใส่ได้สวยเลยนะครับ เป็นยางโตโยหรือจะเป็นยางซูแม็กก็ได้นะเป็นยางออฟโรดนะครับ แต่ถ้าเป็น 275 นี่ก็ออฟเซ็ตของล้อเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ล้อด้วยนะ ว่าถ้าเกิดล้อออฟเซ็ตลบมันก็จะล้นออกมานะครับ ไม่เกี่ยวกับยางนะครับ แต่ยางก็จะช่วยดูใหญ่ขึ้นอีกนะ ถ้าเกิดใส่เป็นออฟลบนะครับ ก็แล้วแต่ความ match นะครับ เลือกได้ ตัวนี้ยูโร 4ยังไม่มีน้ำมัน AdBlue นะครับ เปิดฝาถังน้ำมันได้เลย ไม่ต้องปลดล็อกนี่ ยังไม่มี AdBlue นะ ไม่ต้องเติม มีระบบ kick sensor ด้านหลังครบเลย นี่ ไฟท้ายเขาเป็นตัวเต็มมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ถ้าตัว Wildtrak นี้มันท็อปแล้ว เนี่ย มันจะเป็นไฟเต็มแบบนี้เลยนะครับ มีหนังสือคำว่า Everest นะครับนี่ สวยมากเลยนะ ไฟท้ายก็เด่น ถัดไปด้านบนในส่วนของชุดแต่งที่เติมเข้ามาก็จะมีสปอยเลอร์ของ Victor นะครับ อยู่ในชุดแต่งด้วยนะครับ นี่มีไฟเบรกจุดที่ 3 ด้านบนมีที่ฉีดน้ำนะ มีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติได้ แล้วก็ มี ไล่ฝ้านะครับ แล้วก็ฟิล์มโซล่ากาดนะครับ เกรดพรีเมียมเลย คำว่าโลโก้คำว่า Ford นะ อยู่เป็นโลโก้ Ford ตรงนี้ก็ ตรงกลางนะครับ เวลาจุดเปิดรถมันจะอยู่ด้านขวามือของโลโก้ Ford นะ สังเกตมุมนี้ เปิดมันก็จะนี่ได้เลยนะครับ แรกๆก็จะหางงหน่อยนะครับ แต่ อันนี้ก็จะเปิด feel นี้เลย มีเซ็นเซอร์ป้องกันการหนีบด้วยนะครับ สวยมากเลยนะ ภายในเขาก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ในส่วนของเบาะที่ 3 พับได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ พับไปด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ เบาะกลางปรับ manual นะ มีแอร์ครบหมดนะครับ ทุกจุด แล้วก็มีแอร์แบ็ก7จุดด้วยนะครับ ภายในก็หรูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในอีกที อะคริลิกคำว่า Wildtrak มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีตัวอักษรคำว่า 4x4 อยู่นะ เพราะว่าตัว 2023 ยังให้มานะครับ ในตัว 2024 จะไม่มีคำว่า 4x4 แล้ว ด้านท้ายก็เป็นกันชนท้ายของ Victor นะครับ ก็ประกบมากับกันชนท้ายเลย ไม่ต้องถอดอะไรนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรงจุดที่โรงงานทำมาเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ด้านล่างมีล้อมีปลายท่อ ขนาด ด้านข้างสองฝั่งนะครับ อยู่ฝั่งละ2อัน เป็นท่อหลอกนะครับ ไม่ใช่ท่อจริง ท่อจริงอยู่ด้านล่างนะครับ ข้างในนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งที่เพื่อความสวยงามนะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหลังรูปทรงตัว C นะครับ เวลาเปิดแฟลชมันจะสะท้อนแสงนะครับ เห็นไหมครับ ตัว C ขึ้นมาแล้ว นี่บริเวณด้านข้างนะครับ นี่เวลาปิดมันก็จะหายไปนะ อันนี้มันสะท้อนแสงเองอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างของเขานี่เป็นหวันลิงก์นะ หวันลิงก์นี่ก็จะ One-Link ก็จะให้ความ smooth กว่านะครับ เพราะว่าโช้ค One-Link เนี่ยจะจัดอยู่ในประเภทรถที่มีราคาแพงๆนะ พวก รถยุโรปนะครับ ก็จะเป็นโช้ค One-Link หมดแล้วแหละ อันนี้ Everest ก็ให้มาแล้วนะครับ ก็ช่วงล่างก็หรูมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูภายในกันดีกว่านะครับ ว่าสุดแบบไหนนะครับ มาจากโรงงานเลยนะ นี่ข้างในก็จะมีไฟ ambient light ด้วยนะครับ นี่เริ่มที่ประตูเลยนะ ไฟ ambient light นี่ไล่เข้าไปถึงข้างในเลยนะครับ ด้านหน้าคอนโซลนะเป็นไฟสีฟ้านะครับ สามารถปรับความเข้มได้นะ ปรับตรงนี้นะ อันนี้ปรับสุดแล้ว ปรับลง ลงก็จะมืดนะครับ จอด้านในก็จะ drop แสงตามไปหมดเลยนะ ทั้งจอด้านกลาง จอด้านข้างไฟ ambient light ก็ drop หมดเลยนะครับ กดบวกย้ำๆนะครับ ดับไปแล้ว ก็จะอยู่ที่การตั้งค่าล่าสุดนะ เปิดได้ ไฟ ambient light จะโชว์เมื่อเราปลดล็อกรถนะครับ ก็อยู่ที่การ setting ด้วยว่าจะใช้แบบไหนนะ อันนี้ไฟ ambient light ก็ drop ไปแล้ว นะครับ ประตูเขาก็ให้ดีไซน์มาเป็นตะเข็บคู่นะครับ เป็นสีของ Wildtrak เลยนะ พวกตะเข็บเบาะตะเข็บของหนังคอนโซลต่างๆ เนี่ยเขามีคำว่า Wildtrak มาให้หมดเลยนะครับ ก็เป็นผสมกันกับ Wildtrak นะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยด้วยนะ พวงมาลัยก็จะให้มาเป็นแบบตะเข็บคู่แบบนี้เลย พวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าชนิดพิเศษนะครับ ก็ดีเช่นกัน ดีกว่าพวงมาลัย power นะครับ แล้วก็ให้น้ำหนักที่เบาเวลาเลี้ยวนะครับ ไม่เหนื่อยนะเวลาขับ แล้วก็คมด้วยนะ ไวด้วยนะครับ นี่แล้วก็จะมีการเปิดกระจกแบบ central lock นะครับ นี่เปิดได้หมดเลยนะ แล้วก็มีการปรับกล้องกระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าด้วย มี blind spot มีทุกอย่างเลย มาดูที่ด้านในดีกว่านะครับด้านในหน้าจอเป็นตัว full แล้วนะครับ ก็ได้ตัว full หมดเลย เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้ว ก็เนี่ยตะเข็บตู้อะไรเงี้ยเห็นก็สังเกตเลยนะครับ ดีไซน์ แล้วก็ feel แบบ รังผึ้งแอร์เนี่ยเป็นสีดำนะ แล้วก็มีตัวด้านล่างที่เป็นจุดปรับไฟที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกกับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ แล้วก็สามารถปรับไฟได้หลายโหมดนะครับ สี่โหมดนะ แต่เวลาดับรถมันจะกลับมาเป็นโหมด auto เหมือนเดิม อันนี้เป็นตัวเปิดประตูข้างหลังนะครับ มีจุดวางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ขอบด้านล่างนะเพิ่งเห็นเมื่อกี้ นี่กุญแจแบบ push start นะครับ ไม่ต้องเสียบแล้วนะครับ เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลย อันนี้ตัวไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวานะครับ ปัดน้ำฝนด้านซ้าย auto ด้วยนะครับ ด้านในก็จะ feel สว่างแบบนี้เลยนะ เมื่อกี้มองเข้ามาแบบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อันนี้คือมองออกไปก็โล่งๆแบบนี้เลยนะ นี่คือฟิล์ม โซล่ากาดนะที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะหลายบาทอยู่นะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับจะมี ไฟกระจกมองท้ายแบบตัดแสงด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นตัว เก็บของนะ แล้วก็เป็นดีไซน์สีดำนะ สามารถเปิดไฟด้านบนแล้วมีหลังคา moonroof ด้วยนะครับ สามารถเปิดได้เลยนี่ อ๋อนี่นะครับ นี่ขออนุญาตไม่เปิดหมดนะเปิดแค่ม่านอย่างเดียวเพราะว่าด้านบนนี้ติดฟิล์มอยู่เนาะ นี่ แล้วก็มาที่ด้านคอนโซลตรงกลางนะครับก็จะได้จอตัว touch screen ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับอันนี้เป็นจอขนาด 12.4 นิ้วนะครับเชื่อมต่อ Android iOS ได้หมดเลย สามารถดูกล้องวิว 360 กดได้เลยนะครับแล้วก็เลือกโซนดูได้ด้วยนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ iOS และ Android ได้เลยนะครับนี่อย่างที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็สามารถ touch screen ปรับแอร์ได้หมดเลยนะครับ นี่เป็นการ touch screen ได้นะเลือกขึ้นเลือกลงได้เลยนี่ ก็ง่ายๆนะครับมีการปรับโทรศัพท์สามารถเชื่อมต่อ YouTube ได้นะแต่ว่าไม่โชว์เป็นภาพนะครับเป็นการดู แบบฟังเสียงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ สามารถดู GPS ได้นะครับได้อย่างเดียว GPS สามารถอัปเกรดได้ด้วย แล้วก็ด้านในนะตรงจุด ประตูนี่เขาจะเก็บทั้งฝั่งผู้โดยสารนะเขาเก็บหมดเลยนะครับเป็นสีตะเข็บได้คู่หมดเลยนะเดินได้คู่แล้วก็เบาะหน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ เป็นระบบไฟฟ้าแบบ ปรับนุ่มๆนะอย่างเงี้ย ก็หรูและ luxury ด้วยนะ ด้านในถัดลงมานะครับจะมี ตรงกลางเนี่ยเป็นจุดที่ชาร์จแบตไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ wireless เนี่ย wireless charge เนี่ยมันถ้าลูกค้า ชาร์จได้แต่มันไม่ถึงกับ fast charge นะครับ wireless เนี่ยมันยังชาร์จได้แต่ว่าไม่ถึงกับ fast charge นะครับ ก็ถ้า fast charge มันจะเร็วนะแต่อย่างนี้มันก็จะเป็นชาร์จแบบใช้งานได้พอประมาณแต่ถ้าอยาก fast charge นะครับ USB Type C ตรงนี้เลย เสียบได้เลย fast charge แน่นอนนะนี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัว ตรงกลางนะครับเกียร์ e-shifter นะเป็นเกียร์แบบดีที่สุดแล้วเป็นเกียร์นุ่มๆนะเป็นสายพาน10 speed สามารถปรับ N กลับมาอัตโนมัติได้เป็นเกียร์อัจฉริยะมีระบบถอยจอด Park Assist เมื่อกดปุ่ม ข้างหน้าสแกนเลยนี่ขึ้นโหมดสแกนเลือกจุดจอดได้เลย รถด้านหน้าเขาก็จะสแกนหาที่จอดคุณจะจอดข้างไหน จอดข้างขวาหรือข้างซ้ายนี่ ล็อกไหนว่างมันจะสแกนเส้นนะครับถ้าเส้นเยอะๆเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยนะเดี๋ยวผมเปิดข้างซ้ายนะครับ ไปเลี้ยวซ้ายนี่มันก็จะโชว์เลยนะ คุณได้ตำแหน่งแล้วคุณเข้าเกียร์ N เลยครับ นี่โชว์บอกเลยนะแล้วก็อย่าจับพวงมาลัยนะเพียงกดปุ่มบนนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลยดีกว่า ก็มาที่ด้านในแล้วนะเดี๋ยวผมจะโชว์ระบบ Park Assist ให้ดูนะว่าใช้งานยังไงนะครับเพียงง่ายๆนิดเดียวนะระบบนี้จะอยู่ในตัวรุ่น 2023 นะครับในตัวรุ่น 2024 จะไม่มีแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตหัวขาดนิดนึงนะพอดีมันไม่เห็นโอเคมาดูเลยนะครับอันนี้ครับผมอยู่ในเกียร์ P นะครับผมรอบๆผมเป็นสถานที่จอดรถมีเส้นโอเคเลยแล้วก็ผมจะจอดแบบอัตโนมัตินี่ ผมเลือกโหมดกด P ได้เลยครับนี่ ขึ้นโชว์แล้วระบบถอยจอดมีแล้วผมตั้งไว้แล้วเมื่อกี้ผมเปิด เอาใหม่ดีกว่านะ เริ่มใหม่ก็ปิดไปเลย นี่เกียร์ปกตินะครับคุณลูกค้าจอดในเส้นนี้ปุ๊บ กด P เลย แล้วก็จะโชว์ซ้ายขวาเลือกเอาว่าจะจอดตรงไหนเนาะ นี่เราจอดซ้าย เราจะเอาฝั่งซ้ายนะ มีแล้ว ปล่อยพวงมาลัยเป็นเกียร์ว่างนะครับ มันก็จะพาเข้าไปช่องข้างๆนี้ เข้าเกียร์ N นะครับ กด P เลยนี่ แล้วก็พวงมาลัยจัดการเองเลยนะครับนี่ ให้ขับตรงไปนะครับ ในกล้องวิว 360 นะครับ ก็จะโชว์เลย เวลาเราเลี้ยว พวงมาลัยมันก็จะโชว์ด้วยนะ ก็โอเคเลยนะครับ ระบบช่วยจอดก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ว่าด้านหลังนี้ได้อะไรบ้างนะครับนี่ ด้านหลังของตรงกลางนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็ เป็นเบาะปรับเมนวลนะครับ แล้วก็ความกว้างที่ให้มาก็มากๆเลยนะ เบาะหลังนี่ก็ไม่เบียดเลยนะครับ มีจุดดึงตัวขึ้นตรงเสา B ด้วยนะ มีแอร์แบ็คครบทุกจุดนะครับ แล้วก็อันนี้ของเดิมจากโรงงานนี่คือกระจังหน้านี่กรอบป้ายทะเบียนยังไม่ได้ติดตั้ง นี้เป็นของเดิมที่ติดอยู่แล้วนะ ก็คืนหมด แล้วก็จะมีจุดปรับแอร์ตรงกลางนี้นะครับ นี่จุดปรับแอร์นะ ปรับแอร์ด้านข้างหลังนะครับ ความแรงนะมีหลายเลเวลด้วยนะครับ จะเป็นแอร์แบบแยกด้านหลังนะครับ ไม่ใช่แอร์รวมนะ แต่ว่าข้างหน้าเขาปรับอุณหภูมิแล้วแหละ แต่ข้างหลังสามารถเร่งพัดลมได้นั่นแหละ อันนี้ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็จุดนั่งด้านหลังก็โอเคเลย ไม่แคบจนเกินไปนะ แต่ก็ไม่กว้างจน เกินไปนะครับ สามารถเก็บของได้ด้วยนะ นี่ อันนี้ก็ wrap สีเทาแลมโบนะครับ ก็สวยมากๆเลยนะ อันนี้ก็เป็น feel นี้เลยสำหรับ Everest Wildtrak นะครับ ราคาของเขานะครับก็ ราคาของเขานะครับอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะครับสำหรับสีปกตินะครับ ในรุ่นสีพิเศษ สีขาวหรือสีเหลืองนะครับ ก็ต้องเพิ่มเงินอีก 12,000 บาท ในส่วนของรุ่นนี้เป็นสีธรรมดานะครับ แต่ลูกค้า wrap สีเพิ่มเติม ก็ได้ feel นี้เลยนะ เดี๋ยวเหลือใส่ล้อยังไม่เสร็จนะครับ ก็ท่านใดชอบรถหรือกำลังมองหา Ford Everest นะครับ ก็ทักหาแม็กได้นะครับ แม็กอยู่ที่ Ford Auto Gallery พระประแดงนะครับ จะมีรถรีวิวแบบนี้ทุกวันนะครับ ก็จะทำการรีวิวผ่าน YouTube ให้ลูกค้าได้ชมนะครับ แล้วก็สามารถจองออนไลน์ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ของเราเป็นบริษัท จองออนไลน์ได้ทั่วประเทศเลย แล้วก็มีปล่อยสดหลายคันแล้ว ลูกค้าที่ซื้อสดก็สามารถ อยู่ต่างจังหวัดก็เอารถไปส่งให้ได้นะหรือซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้หมดเลยจัดไฟแนนซ์ก็ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้แม็กต้องขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของแม็กไว้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ